ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลาตลอดเวลา ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดศูนย์กลางดวงกลมหน่วยย่อยๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมด สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมด เส้นทางสายกลาง ทั้งหมด เป็นเส้นทาง ไหลเวียน ของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เส้นทางสายกลาง เป็นเส้นทางไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นเส้นทาง ไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไปตามเส้นทางสายกลางของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ถูกสร้างไว้ในแต่ละจักรวาล เดินทางไปถึงตำแหน่งหยาบสุดในจักรวาลมนุษย์ ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของนรกโลกัน เส้นทางสายกลาง ที่เชื่อมระหว่าง คนสัตว์สิ่งของ ที่เชื่อมระหว่าง ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ใน แต่ละจักรวาล เชื่อมโยงกันระหว่างจักรวาล เส้นทาง ไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เป็นเส้นทางไหลเวียนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนทั่ว ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งตำแหน่งละเอียดที่สุดคือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานที่ละเอียดที่สุด เป็นตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด และตำแหน่งที่หยาบที่สุด คือตำแหน่งของจักรวาลมนุษย์ ตำแหน่งที่ละเอียดที่สุดตำแหน่งที่หยาบที่สุด ทุกตำแหน่งที่มีความละเอียดความหยาบทุกตำแหน่ง ที่กระแสบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทางไหลเวียนทั้งหมด เป็นเส้นทางสายกลาง ของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียน ในวงจรจุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เพื่อ รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด เพื่อดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของเครื่องจักรของพลังงานละเอียดธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในรายละเอียดของ เส้นทางสายกลาง ในยุคกาขาว ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่มีคนสัตว์สิ่งของ เป็น ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในเริ่มแรกที่สร้าง กายมนุษย์เป็นกายลักษณะมหาบุรุษและสร้าง ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ทั้งร่างกายลักษณะมหาบุรุษ ทั้งหมดทุกส่วน ทั้งที่อยู่ ของลักษณะมหาบุรุษ ทั้งหมดทุกส่วน เป็นเส้นทางสายกลางทั้งหมด ในยุคกาขาว ธรรมโลภโกรธหลง ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าสู่ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นขั้นตอนการรุก จากตำแหน่งภายนอกของเส้นทางสายกลาง ยึดพื้นที่ รุกเข้าสู่แกนกลางของเส้นทางสายกลาง เป็นสภาวะรุก ของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากภายนอกนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปรียบเทียบกับ ต้นไม้ ที่มีแกนกลาง ที่มี เปลือก ที่มีชั้น จากแกนกลางออกไป ด้านนอกไปถึงเปลือก เช่นต้นกล้วยที่มีแกนกลาง แล้วก็มีเปลือกเป็นชั้นๆรวมกันเป็นต้นกล้วย ส่วนที่ ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโรเช่นธรรมโลภโกรธหลง ลุกเข้ามา ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้ามาในตัวอย่างคนสัตว์สิ่งของ จะเข้ามาจากส่วน ภายนอก ถ้าเปรียบเทียบกับต้นกล้วยคือเข้ามาจาก ส่วนที่เป็นเปลือกเพื่อจะเข้ามาหาแกนกลาง ของต้นกล้วย กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เดินทางจากแกนกลาง ลุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง เดินทางณตำแหน่งแกนกลาง เพื่อยึดพื้นที่คืน จากธรรมโลภโกรธหลงที่ยึดพื้นที่ ของเส้นทางสายกลางจาก เปลือกภายนอกเข้ามาสู่ภายใน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปุสดจันทสโร รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เดินทางณตำแหน่งแกนกลาง รุก ยึดพื้นที่ จากแกนกลางออกไปสู่ เปลือกภายนอกที่ห่างจากแกนกลาง เป็นสภาวะรุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เปรียบเทียบกับต้นกล้วย สภาวะรุกของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด จะเดินทาง ที่ตำแหน่งตรงกลางของต้นกล้วย ลุก ออกไปสู่ธรรมทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโรเช่นธรรมโลภโกรธหลง รุกเข้าสู่ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ส่วนที่รุกเข้ามาได้ลุกจากเปลือกของต้นกล้วยเข้ามาหาแกนกลางของต้นกล้วย ซึ่งต้นกล้วยทั้งหมดจากเดิมนั้น เป็นเส้นทางสายกลาง ของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ไหลเวียนลุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด เป็นสภาวะปกติมาตลอด โครงสร้าง ของกทมขอ ที่มีกระแสธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน เพื่อบังคับให้เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวรบังคับให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บังคับให้ ทำลายเบียดเบียนตัวเอง ทำลายเบียดเบียนผู้อื่นทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมีสามทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร แกนกลางของ โครงสร้างกทมขอ มีกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รุกเข้าสู่ ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ส่วน ภายนอก ของแกนกลาง ของเส้นทางสายกลาง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สด จันทสโร หรือในความหมายคือของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมดทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ดังนั้นโครงสร้างกทมขอ ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน อยู่ใน ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สด จันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เช่นตัวอย่างคนสัตว์สิ่งของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ธรรมโลภโกรธหลงที่ไหลเวียนที่ลุกเข้ามา สู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ จะลุก เข้ามา ไหลเวียนอยู่ในส่วน ด้านนอก ส่วนแกนกลางของคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางสายกลางที่ยัง มีการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโรในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นทุกอนุเวลาเป็นปกติ อยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง โครงสร้างกทมขอซึ่งเป็นโครงสร้างของธรรมโลภโกรธหลงธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมด ที่เข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมด สร้างวิกฤตสร้างอุปสรรคสร้างปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมด ทำให้เกิดสภาวะผิดปกติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หยุด ปัญหาอุปสรรควิกฤตทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ จากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไหลเวียนในเส้นทางสายกลาง ของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ลุกเข้าสู่ ธรรม โลภโกรธหลง ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมโลภโกรธหลงทั้งหมด ให้เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม พัฒนาปรับปรุง ธรรมโลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เกิด เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นตลอดทุกอนุเวลา การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นศูนย์กลางรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นการหยุดวิกฤตทั้งหมดอย่างสมบูรณ์เกิดขึ้นทุกอนุเวลา วิกฤตที่ยังมีอยู่มาก ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นวิกฤตที่ใหม่ๆที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม กิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทร ของธรรมกิเลสของธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมที่สร้างวิกฤตให้กับ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างปัญหาสร้างอุปสรรค ในสภาวะ ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะ ลุก เข้าสู่ ธรรม ทั้งหมด เป็นผลทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากเดิมที่มีขนาด เล็กกว่านิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมา ซึ่งสภาวะเดิมเริ่มแรก มีขนาด พอๆกับนิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมามีขนาดเท่าๆกัน ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาลุก เข้าสู่นิพพานของบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรมีขนาดเล็กกว่านิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ขยายขนาด จากขนาดเล็ก เพื่อกลับสู่ ขนาดเดิม และ ให้ใหญ่ครอบคลุมไปทั่วทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ขยายขนาดครอบคลุมทั้งนิพพานธรรมของกิเลสนิพพานธรรมของอัพยากตาธรรมาทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ให้ครอบคลุม ขยายจากนิพพานธรรมใหญ่ให้ครอบคลุมไปทั่วทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ซึ่งเป็นการเกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณผู้สดจันทสโล ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มีขนาดเล็ก ได้ขยายขนาด ได้เกินครึ่งทาง จาก สภาวะเดิมที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกับนิพพานธรรมอื่นๆ ดังนั้นในช่วงยุคกาขาว จึงรับรู้ได้ถึง ธรรม โลภโกรธหลง ที่ยังค้างอยู่ใน นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และที่มาใหม่ๆจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นโอกาส ในการ เปลี่ยนเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมโลภโกรธหลงให้เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องทุกอนุเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดขึ้นที่รุนแรงอยู่ทุกอนุเวลา จึงเป็นโอกาส ของการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ที่สุขเจริญสำเร็จ ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังนั้น ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เช่นตัวอย่างคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด จึงต้อง อยู่ในสภาวะปกติ คือสภาวะ หยุดนิ่งเฉยอย่างสมบูรณ์ คือสภาวะหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้เกิดสภาวะผิดปกติ สภาวะผิดปกติคือสภาวะที่มีกระแส ธรรม โลภโกรธหลง ที่ยังอยู่ใน ตัว ของคนสัตว์สิ่งของ ที่คนสัตว์สิ่งของ รับ การบังคับควบคุมสั่งการ เลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลงที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นสภาวะที่มี โลภโกรธหลงไหลเวียน อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ในยุคกาขาว โดยคนสัตว์สิ่งของ จะต้องไม่ไป รับการบังคับ ควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลง ให้รับการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจาก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลงทั้งหมดให้เกิดเป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นการรักษาสภาวะปกติ เป็นการรักษาสภาวะรุกเข้าสู่ธรรม โลภโกรธหลง รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นการสร้างยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการเกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษานิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษา นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญสำเร็จเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไลที่ สมบูรณ์ตลอดไป